สวัสดีครับ สวัสดีนะๆเพื่อนๆนะครับ ที่มีใจรักนะครับใน ไม้นะครับ ไม้ด่างต่างๆนะครับ หรือว่ากล้วยแดงอินโดนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีชมรมกล้วยแดงอินโดประเทศไทยด้วยนะครับผม วันนี้นะครับสวนของจรัญพันธุ์ไม้ด่างนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับมาถ่ายนะครับ กล้วยมุมสูงนะครับ ของสวนจรัญพันธุ์ไม้ด่างให้ชมเลยนะครับ ผมนี่นะครับก็จะเป็น กล้วยนะครับลายต่างๆของสวนจรัญพันธุ์ไม้ด่างนะครับ ผม นี่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ พาชมสวนจรัญพันธุ์ไม้ด่างในมุมสูงกันเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็น กล้วยแดงอินโดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับกล้วยแดงอินโดนะครับ จับตั้งแม่ไว้เยอะเลยนะครับ ผม เป็นงานเข่งนะครับ งานเข่งแล้วก็เป็นงาน ที่แบบว่าลงบ่อนะครับ ลงบ่อนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ผมก็จะลงบ่อแล้วก็ลงเข่งใหญ่นะครับพร้อมยกแม่นะครับ ผมพร้อมที่จะยกแม่ได้เลยนะครับ ผม นี่นะครับ ราคาก็มาคุยกันนะครับที่สวนนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ผมก็ 0833560763 นะครับ หรือว่าจะเป็นต้นเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ ต้นเล็กแบบนี้นะครับ เป็นงานเข่งนะครับนี่นะครับ มีอยู่5ต้นนะครับ งานเข่งนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคนที่กำลังนะครับเข้ามาในวงการกล้วยแดงอินโดนะครับผมนะครับ จากสวนจรัญพันธุ์ไม้ด่างนะครับ หรือว่าช่องจรัญหาอยู่หากินตามวิถีนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับผม นี่นะครับ สวนนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น นี่ที่เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบอนกระดาษทองนะครับบอนกระดาษทอง2ต้นนี้นะครับผม ส่วนนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับวงในวงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นบอนหูช้างนะครับด่างเหลืองนะครับ ผมแล้วก็นี่นะครับ ต้นแม่เขา2ต้นนี้นะครับ ผมจะแยกออกจาก2ต้นนี้นะครับ ผมถัดมานะครับขาวๆใหญ่ๆต่อหน้าเรานะครับต้นนี้นะครับก็จะเป็นบอนกระดาษด่างนะครับ ผม ต้นแม่นะครับ แม่เขานะครับสูงประมาณนะครับ2เมตร30เซนนะครับ ผม2เมตร30เซนแล้วนะครับ ผมยังโตได้อีกนะครับ ผม ถัดไปเลยนะครับ ก็จะเป็น ตระกูลนะครับกล้วยด่างนะครับกล้วยเขียวด่างนะครับ ก็จะเป็นพวกวาคอมปาปัวนะครับแม้กระทั่งฟลอริดาแล้วก็นี่นะครับเห็นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ผมก็คือ ตานีด่างนะครับ ผมตานีด่างนะครับ นี่นะครับสวนจรัญพันธุ์ไม้ด่างนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับ ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็น บอนสีต่างๆเลยนะครับ ผมเพราะว่าที่ มุงสแลนไว้ให้เขานี่ก็คือนะครับ เขาไม่ชอบแสงแดดจัดนะครับ ก็เลยให้แดดเขาล่ำไรล่ำไรนะครับ ให้เขาโดนแดดได้น้อยที่สุดนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากนาๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับจรัญนะครับหาอยู่หากินตามวิถีนะครับ หรือว่า เพจ Facebook นะครับจรัญพันไม้ด่างนะครับผม ใครที่มองหานะครับผมใครที่มองหานะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับผม 0833560763 นะครับหรือว่า เพจนะครับ Facebook นะครับจรัญพันไม้ด่างนะครับผมหรือว่า CHARANHONGSA นะครับผมครับวันนี้นะครับก็ขอฝากจบไลฟ์นะครับ จบวิดีโอนี้นะครับผมไว้เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมจนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ